สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงดอกจันดอกจัน BYD Atto สาม อี วี ดอกจันดอกจันรถยนต์ไฟฟ้า เอส ยู วี ขนาดคอมแพคที่ครองใจคนไทยมากที่สุดในตอนนี้ครับ รถที่ทำให้ อี วี เข้าถึงได้ง่ายขึ้นด้วยดีไซน์สวยทันสมัย ขับสนุกประหยัดและที่สำคัญคือราคาที่ถูกลงเรื่อยๆจากสงครามราคาในตลาดไทยณสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า นี้มาดูกันเลยครับว่าตัวนี้มีอะไรน่าซื้อบ้าง เริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับ BYD Atto สาม ดีไซน์แบบสปอร์ต crossover ที่ดูโมเดิร์นมาก กระจังหน้าแบบปิดสนิทสไตล์ อี วี ไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Dragon Crystal ที่เรียวคมชัดมี Daytime Running Light ที่ดูโฉบเฉี่ยวกันชนหน้าดีไซน์สปอร์ตเส้นสายตัวถังไหลลื่นมีมิติแบบมีเอกลักษณ์ด้านข้างมีเส้นเฉียงที่ทำให้ดูยาวและแข็งแรง ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว บางรุ่น สิบเจ็ด นิ้ว หลังคา panoramic sunroof เปิดปิดไฟฟ้า ด้านท้ายไฟท้าย แอล อี ดี ลากยาวแบบ signature พร้อมสปอยเลอร์เล็กๆ โดยรวมแล้วภายนอกรถคันนี้ดูพรีเมียมและไม่เหมือนใคร เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่อยากได้รถ อี วี ที่ทั้งสวยและใช้งานดี ต่อมาด้านภายในครับห้องโดยสารของ Atto สาม คือจุดขายหลักเลยครับเบาะหนังคุณภาพสูงแบบ Perforated ระบายอากาศดีมีระบบปรับไฟฟ้าในรุ่นสูงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง ปรับสูงต่ำได้หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ สิบห้าจุดหก นิ้ว อัปเดตปีล่าสุด สามารถหมุนได้แนวตั้งแนวนอนรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto หน้าปัดดิจิทัลขนาดใหญ่ระบบปรับอากาศอัตโนมัติมีช่องแอร์หลังและ Wireless Charger ภายในกว้างขวาง นั่งสบายทั้ง ห้า ที่นั่งเบาะหลังพับได้ หกสิบต่อ สี่สิบ พื้นที่เก็บของท้ายเยอะวัสดุ soft touch เยอะมีทีมฟิตเนสสุดเท่มีระบบเสียงดีและฟีเจอร์อัจฉริยะเยอะมากพูดเลยว่าภายในคันนี้ให้feeling รถระดับสูงเกินราคาไปไกลจริงๆ มาถึงเรื่องราคากันครับในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ BYD Atto สาม ในไทยมีการปรับราคาลงหนักมากจากโปรโมชั่นเคลียร์สต็อกและสงครามราคา อี วี รุ่น Standard Range Dynamic Premium ราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงประมาณดอกจันดอกจัน หกแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทดอกจันดอกจัน บางดีลต่ำกว่า เจ็ดแสน บาทพร้อมแถม home charger มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท ส่วนรุ่น Extended Range แบตใหญ่กว่าระยะทางไกลกว่า ราคาพิเศษราวดอกจันดอกจัน หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทดอกจันดอกจัน ลดลงจากราคาปกติมาก ถือว่าคุ้มค่าที่สุดในคลาส B S U V E V ตอนนี้เพราะได้รับบูไทยรัฐและการประกอบในไทยบางส่วน ราคานี้ทำให้ Atto สาม กลายเป็น อี วี S U V ที่ถูกที่สุดตัวหนึ่งในตลาดไทยเลยครับ ส่วนสมรรถนะและการขับขี่ครับ Atto สาม ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเดียวขับเคลื่อนล้อหน้ากำลังสูงสุดราวดอกจันดอกจัน สองศูนย์สี่ แรงม้าดอกจันดอกจัน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ แรงบิดดอกจันดอกจัน สามร้อยสิบ นิวตันเมตร ดอกจันดอกจันอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ราว เจ็ดจุดสาม วินาที ขับสนุกตอบสนองไวมาก รุ่น Standard Range ใช้แบตเตอรี่ Blade Battery แอล เอฟ พี ความจุประมาณ สี่สิบเก้าจุดเก้า ถึง ห้าสิบจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมง ระยะทาง ดับเบิลยู แอล ที พี ราว สามร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยสิบ กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี สูงกว่า รุ่น Extended Range แบต หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ระยะทาง ดับเบิลยู แอล ที พี ราว สี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ชาร์จ ดี ซี เร็วสูงสุด แปดสิบแปดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ขึ้นกับรุ่น ชาร์จจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ราว สามสิบถึงสี่สิบ นาที ช่วงล่างเซ็ตมาดีนุ่มนวลแต่ควบคุมง่ายขับในเมืองสบายประหยัดพลังงานจริงๆ ระบบความปลอดภัยจัดเต็ม เอ ดี เอ เอส ครบเช่นเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติช่วยรักษาเลนกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาถุงลม เจ็ด ใบได้ ห้า ดาวยูโร เอ็น ซี เอ พี ปลอดภัยสุดๆ สรุปง่ายๆเลยครับ BYD Atto สาม อี วี คือรถไฟฟ้าที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดไทยตอนนี้ ทั้งดีไซน์สวยภายในหรูเทคโนโลยีล้ำขับสนุกระยะทางใช้ได้จริงประหยัดและราคาที่ถูกลงมากจากโปรโมชั่นสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าคุณกำลังมองหารถ อี วี คันแรก หรืออยากเปลี่ยนจากรถน้ำมันเป็น อี วี ที่ทั้งใช้งานในเมืองและเดินทางไกลได้สบาย Atto สาม ตอบโจทย์ทุกอย่างแบบครบเครื่องจริงๆ งานนี้คนที่ยังลังเลรีบไปจองก่อนโปรหมดนะครับ เพราะปี สองพันยี่สิบหก ราคาอาจปรับขึ้นหลังบูไทยเปลี่ยน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถ อี วี เด็ดๆ แบบนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ